เช้าๆอย่างนี้น่าจะตูมนะ ไม้สวยฮะ อุ้ย อุ้ยโดนฮะ โดนละ โอ้โห ติดบัว โอ้โห ติดบัวอยู่ไหมวะ อยู่ไหมอยู่ไหม โอ้โห อยู่ไหมเนี่ย โดนอยู่นะ โหพุ่งออกมาสวบเลย นะ เดี๋ยวลองปล่อยดู อยู่ไหมอยู่ไหม อยู่ไหมยังอยู่ไหม ยังอยู่ไหม ยังอยู่หรือเปล่า อยู่ไหมเนี่ย บัวล้วนๆวะ อยู่ ยังอยู่ยังอยู่ ยังอยู่ฮะแต่ติดบัว ติดบัว ยังอยู่อยู่ โอ้ยเนาะ เดี๋ยวรอ ก่อนรอก่อนรอก่อนน้องหนูรอก่อน นะ ยังอยู่อยู่ ยังอยู่ ยังอยู่อยู่ ติดอยู่นะเดี๋ยวขอปิดกล้องก่อน นาน กว่าจะหลุดออกมา อ้าวงัดครับงัด มันบัวนะ โอเค โอเคอยู่นะ โอเคอยู่ โอเคอยู่ นะโดนอยู่นะ โอเคสวยงามเลย โอเคเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนก่อน โอเคนะ เดี๋ยวไม่ได้นะ ไม่ได้เว้ย มาก่อนมาก่อนน้อง ใจเย็นใจเย็น นะ โอเค เดี๋ยวนะ โอเค ไม่หลุดละ โอเค นะ โอ้โหตอนนี้ลาย คนละแบบเลยนะ ลายคนละแบบ เป็นลายออกเขียวนะตัวนี้ ลายไม่ชัดเหมือนเมื่อวานเมื่อวานออกขาวนะ ตัวนี้ออกเขียวน่าจะประมาณสัก โลกว่าๆนะ โอ้เยี่ยมเลย เช้านี้